วันนี้ถือว่าเป็นวันครบรอบ 25 ปีของเปเปอร์นะครับ
ครับผมแล้วก็
ค่ะ
FC แฟนๆทุกคนก็จะมาร่วมกัน Happy Birthday to you Day to you Oh Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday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  to you Happy
Happy Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
to you
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ให้เจ้าของวันเกิดอธิษฐานก่อน อธิษฐานในใจก่อนนะครับ จุดของน้องพอดด้วย ของน้องพอดจุดเทียนด้วยลูก จุดเทียนด้วยครับใครมีเทียนจุดเทียนเลยนะครับ
โอ้ยกินฮอดสมัยยามเรากล่องไฟได้หน่อย
<laughs> อย่ามึงบ้านเกิดด้วยดิ
คืออยู่คืออยู่
มาเลยครับพี่ๆทีมงานมาเลยครับออกมาหมดทุกคนเลยออกมาหมดเลยครับ
จุดให้หมดเลยนะครับ
ไม่ออกมาเลยครับออกมาถือช่วยกันเลยออกมาเลยครับ
มาใกล้ๆเลยนะครับ
มาเลยน้องเกลออกมาด้วยออกมาด้วย
เค้กอาจจะไม่ได้จุดเทียนทุกก้อนนะครับ โอเคครับ พร้อมนะ 3 2 1 Happy birthday to you
Day to you.
โอเค
โอ้โห ปลื้มปิติกับน้องชายเรามากเลยพี่แม็กพี่แม็กไล่มาตั้งแต่ของรางวัลจากใครของขวัญจากใครที่มามอบความสุขให้น้องเปอร์ในวันนี้
ครับดีใจมาก
ค่ะ
เอาไล่จากฝั่งนู้นเลยเอาตั้งแต่
ครับต้อง ขออนุญาตก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก่อนนะครับอันไหนเอ่ย
โอเค
อันนี้ก่อนเนาะอันนี้ของHappy Birthday นะครับของเปเปอร์สุขภาพร่างกายแข็งแรงอันนี้ของพี่พิมพ์นะครับ
ขอบคุณครับ
จากพี่พิมพ์ฝากมานะครับ1ช่อแต่ว่าน้องพบเป็นคนส่งมอบให้นะครับของน้องโก้นะครับนี่ก็จากพี่พิมพ์เหมือนกันนะครับ
ครับผมข้างหน้า
ที่ฝากมาให้แล้วก็มีใครอีกครับ
นี่ขยับเข้ามาหน่อย
อันนี้ของใครเอ่ยอันนี้ของพี่เอนจอยครับวันนี้ฝากให้กับน้องเปเปอร์น้องแพรวานะครับเป็นตัวแทนในการส่งมอบ
เอานี้พี่แม็ก เอาให้เป็นตัวแทนส่งมอบ
ครับ
เป็นตัวแทนส่งมอบเลยครับมา
ใช่โอเค
โอเคไปมอบเลยครับเดี๋ยวให้ทีมงาน แดนเซอร์รับของน้องไปข้างหลังนะครับเราจะจับชูด้วยกันเอามาไล่มาแต่คนแรกเลยครับไล่มาแต่คนแรกเลยอันนี้
โอเคครับ
น้องเปอร์อ่านด้วยครับขอบคุณแต่ละช่อไปอ่านด้วยอ่านกับคุณด้วย อ่านกับคุณด้วย
อันนี้จากพี่จุ๊บจิ๊บนะครับขอบคุณนะครับ
น้องๆข้างหลังรับด้วยครับรับแล้วถือรวมกันข้างหลัง
อันนี้ช่อดอกไม้จาก
เอามาพี่แพรมา
เฟซชื่อว่าน้องพิมพิมนะครับแล้วก็น้อง ศิลาวานนะครับ น้องกมล รัตน์นะครับกมลนาถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอเคช่อต่อไปครับ
อันนี้จากน้องเอนจอย พี่เอนจอยนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับต่อไปเลยครับ
ต่อไปครับ
ช่อต่อไปน้องพบไปเลย
อันนี้ก่อนเลย
เอาก่อนเอา
อันนี้แต้มสี่เจมบอลนะครับยังไม่สุกเลยอ่ะทุกคน
แรมสีเจมบอล ครับผม อันนี้จากใครพี่แม็กเค้กก้อนนี้จากใคร
ไม่บ่ม
เอาเค้กเอาช่อดอกไม้ก่อนช่อดอกไม้ครับเชิญครับ
อันนี้ของ โอเคโอเค มันมีของบ้านเต้าหยอ้งด้วย
อันนี จากพี่พิมพ์นะครับขอบคุณครับ
โอเคครับช่อต่อไปครับ
พี่พิมพ์เหมือนกันขอบคุณนะครับ
ครับ
อัน
ช่อต่อไปเลยครับ
นี้ของพี่แม็กอันนี้ก่อนของน้องเต้าหยอง
โอเคครับ
น้องเต้าหยองครับฝากมา
ฝากมา
ขอบคุณครับ
ของน้องต้าหยองของพี่แม็กคนละก้อนครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไปครับ
อันนี้ของ พี่ต้นหลิวนะครับขอบคุณครับ
ช่อต่อไปเลยครับ
ของน้องฝ้ายนะครับขอบคุณครับ
น้องฝ้ายครับช่อต่อไปครับ
น้องใบเฟิร์นครับขอบคุณครับ
อันนี้จากเอานี้ด้วยอันนี้จากแม่จากเชียงใหม่ครับแม่จากเชียงใหม่มอบให้ ฝากน้องชายแม่พี่ชายนะครับผม
อันนี้แม่ อันนี้แม่จากเชียงใหม่นะครับขอบคุณครับ
ข้างหลังรับด้วยครับ
โอ้นัก
น้องเกรซเป็นคนตัวแทนส่งมอบนะครับอ้าวช่อต่อไปครับ
อันนี้จากน้องจุ๊บจิ๊บนะครับขอบคุณนะครับ
น้องจิ๊บช่อต่อไปครับ
พี่เอนจอยขอบคุณครับ
ช่อต่อไปครับ
น้องข้าวปุ้นจากนครปฐมนะครับขอบคุณคร
ช่อต่อไปเลยครับ
ับ น้องข้าวปุ้นนะครับจากนครปฐมขอบคุณครับ
ครับแล้วก็เค้กตุ๊กตาครับ
อันนี้จาก น้องต้องตานะครับขอบคุณ
จากคุณครูต้องตานะครับ
อันนี้เอาจากน้องนนท์ก่อน
อันนี้น้องนนท์เค้กจากพี่น้องการขอบคุณนะครับ
ครับ
รวมกันไปเลย
อันนี้ของทีมงานขอบคุณคร
ของทีมงานั
บ
อ่ะอันนี้
ครับ
หมดยัง
สุดท้ายจากทีมงานคุณครู อันนี้รูปที่เราร่วมงานกันมา
อ๋อขอบคุณครับ
แต่ว่าวันนี้มอบให้กับน้องชายทั้งสองคน
อันนี้ของใครบ้างครับ ขอบคุณนะครับเป็นสองรูป
เกตหนึ่งกรอบเปิ้ลหนึ่งกรอบคนละกรอบนะครับ
นี่คอยน้องชายทั้งสองคนนะครับมีความสุขมากๆ
ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ขอบคุณครับ
จากครูเต้ด้วยนะครับ
โอเค แล้วเค้กนี้สุดท้าย
อันสุดท้ายไม่มีชื่อ
โอเค
ดึงแล้วก็เป็นเงิน
ดึง
สภาพนี้นี่
ว้าวเฮ้ยทำไมมันรู้วะ
เฮ้ย
โอ้ยเขาทำกันจนหมดแล้ว
พี่มันบ้านนอกเปอร์
เอาดึงเอาดึงดึง
เอาดึงดึง
เอาดึงเรื่อยๆเอา
ดึงโอ้ โอ้โห
เออเออเออ
โอ้
เออ
มันกินด้วยมันโอ้โอ้เฮ้ยเหมือนเป็นสีได้ว่ะ
เออโอ
จากกันไปบ้านไปทำแบบนี้จะเป็นนะโอ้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 
เออเออ เออ โอ้
โอ้เบาๆลูกเบา
เบาๆเบา
เออเบาๆก่อน
ค่อยๆค่อยๆเอาตรงๆตรงๆนั่ง
เออ
ปาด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 
ยกตรงๆก่อน
ป ด
เออ อ่ะดึงดึงดึง
เหมือน หมดยังว่ะ
ดึงอีกดึงดึง
โอ
เอ้
ขอบ้คุณนะ
ย
ให้คอยซะ
ครับของใคร
มีอะไรอ่ะ
กล้อง
กล่องเฉยๆกล่องเฉยๆ
โอเคครับ
โอเค
อันนี้เก็บเองนะครับไม่ต้องถือให้
ครับโอเคครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวค่ะเหลียของหนูค่ะ
ของจิตตลกค่ะ
โอ้ โอ้เขาที่ตลก
ของสาวค่ะ
วิกกี้ตุ๊บตับ
มันกินได้ไหมนี่
กินได้อ้าปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องกินไอ้ก้อนมึงก็กินได้
ใหญ่มึงพากูเล่นได้ใหญ่
อ้าปาก อ้าปากก้อน
กินจะได้ฟ้องขาออกลากอยู่
โอเคครับ
เตรียมบ่ทัน
โอเคครับเชิญน้องเปอร์ตรงนี้เลยนะครับโอเคครับเชิญน้องเกรซด้วยนะครับ
ครับผม
ยังไม่หมดนะฮะ ตอนนี้ หมูหวานพอสน้องนนท์อวยพรไปแล้วอ้าวน้องเปอร์เดี๋ยวน้องเกรซน้องเกรซเชิญอวยพรครับขอไมค์หนึ่งตัวครับให้กับน้องเกรซอวยพรวันเกิดพี่เปอร์เชิญเลยครับ
สำหรับเกสนะครับเป็นบุคคลสุดท้ายนะครับ ได้อวยพรให้พี่ชายคนนี้นะครับ เกสถือว่าพี่เปอร์เป็นคนที่แบบเก่งมากๆนะครับ เป็นคนที่แบบอบรมสั่งสอนน้องๆได้ดีมากๆนะครับ เกสถือว่าเกสได้รับประสบการณ์เยอะมากๆเลยกับพี่เปอร์ถือว่าพี่เปอร์เป็น
ครับ
สุดที่รักของน้องชายคนนี้ ขอให้พี่เปอร์มีความสุขมากๆสุขสันต์วันเกิดครับพี่ชาย
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะคร
คัรับ
บ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณศิลปินทุกคนน้องเปอร์มีอะไรอยากพูดกับ FC กับแขกที่มาวันนี้เชิญเลยครับ
ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณทีมงานนะครับ เปอร์ไม่คิดว่าแบบคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะแบบจะดีกับเปอร์ขนาดนี้นะครับแบบ ไม่อยากร้องเลย <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วมันไม่ดีอะ
ให้เวลาให้เวลา ให้เวลา
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เสียเวลาแบบ มาแบบร่วมงานนะครับแบบทำให้งานมันแบบ รู้สึกอบอุ่นมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นปีแรกด้วยที่เปอร์ตัดสินใจจัดแบบนี้นะครับ
อบอุ่น ครับ ครับ
เพราะว่าอยากให้ทุกคนมาอยู่ในงานร่วมกันนะผมขอบคุณแขกรับเชิญทุกๆคนแดนเซอร์นะครับอาจารย์ดนตรีทีมเบื้องหลังทุกๆคนเลยนะครับผมตากล้องนะครับสตูดิโอทุกคนเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผม
ครับ
แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนด้วย นะครับผม ขอบคุณมากๆไม่
ให้หมด มีอะไรจะพูดยัง
เปอร์คิดว่าครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าที่ได้ทำที่นี่นะครับแต่ว่ารู้สึกว่า
ครับ
ทุกคนสอนให้เปอร์โตขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ สอนให้กล้าตัดสินใจอะไรมากขึ้น
ครับ
นะครับ เปอร์เข้าใจว่าการทำงานนะครับมันจะต้องมีอุปสรรคแล้วก็มีเรื่องอึดอัดเข้ามาตลอดนะครับแต่ว่า
ครับ
เปอร์จะจำเฉพาะในส่วนที่แบบ ทุกคนดีกับเปอร์นะครับ
ครับ
แล้วก็ จะไม่ลืมแน่นอนนะครับถ้าสมมติว่า ไม่ได้มาที่นี่อีกนะครับผม ถ้าพูดตรงๆคือเปอร์ตัดสินใจที่จะไปกลับไปทำที่บ้านนะครับ
ครับ
แล้วก็ ส่วนเรื่องน้องนะครับก็ อย่างที่เปอร์ประกาศไปในเฟซเลยครับว่า ต่างคนต่างมีเหตุผลแบบว่า เราไม่จำเป็นต้องอยู่กันตลอดเวลาก็ได้นะครับแต่ว่า แยกไปอาจจะโตขึ้นกว่าเดิม
อืม
นะครับถ้าสมมติว่าเราปรับในส่วนที่เราตกลงกันได้ก็คือถือว่าดีนะครับแต่ว่าถ้าเราปรับไม่ได้ก็ถือว่าเราโชคดีมากที่มาไกลได้ขนาดนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณพี่นนท์นะครับที่พาเปอร์มาขอนแก่น เปอร์ไม่เคยคุยอะไรแบบนี้กับทีมเบื้องหลังเลยเพราะอึดอัดมัน
อืมอืม
ไม่กล้ามันไม่เป็นตัวเองไงครับ
ครับ
แต่วันนี้เมื่อเปอร์ตัดสินใจว่าเปอร์จะทำครั้งสุดท้ายที่นี่เปอร์ก็จะบอกความรู้สึกนะครับ ขอบคุณพี่ต้องตาคุณเต้นะครับทุกคนเลยแบบ ขอบคุณมากๆครับ
นี่คือความรู้สึกทั้งหมด
ใช่จริงๆมันพูดไม่ออกครับพี่แม็ก
นะครับ เออมัน
มันตื้นตัน
ความดีใจ
มันร้องไห้ไม่ได้เสียใจนะครับมันดีใจ
ครับ ครับ
ครับ
ก็ขอบคุณ FC ทุกคนครับที่เป็นกำลังใจให้กับเปอร์เกตด้วยดีตลอดมานะครับ แม้กระทั่งว่าวันนี้ เส้นทางที่หลายๆคนรอคอยว่า มันเป็นคอนเทนต์ขายงานหรือเปล่า มันเป็น สิ่งที่หลายๆคนคิดว่า คงเป็นเรื่องตลกมั้งคงเป็นเรื่องการขายงานมั้ง แต่ทุกคนต้องอยู่บนพื้นฐาน ของความจริงของชีวิต นะครับ คนเรามีพบย่อมมีจาก อันนี้คือจากเป็นคือสิ่งที่ดีที่สุด นะครับแต่การจากกัน ไม่ได้ทิ้ง ไม่ได้ตัดเยื่อใยทั้งหมด เรายังมีมิตรภาพคำว่าพี่น้อง รักและดูแลกันเสมอ นะครับอันนี้คือความจริงวันนี้ ที่แฟนๆทุกคน นะครับที่รอคำตอบว่ามันคืออะไร นะครับในไลฟ์นี้ก็ชี้แจงชัดเจน นะครับว่าวันนี้ เปอร์กับเกต คือพี่น้องที่ต้องดูแลกัน
ใช่ครับ
นะครับขอให้น้องทั้งสองคน นะฮะ เดินเส้นทางของแต่ละคนหรือว่าวันหนึ่งอาจจะมาเจอกันประจบกันก็ได้
คือพูดตรงๆพี่แม็ก
นะครับ ครับ
ตั้งแต่รู้จักน้องมาแล้วไม่รู้ว่าสายนี้เราพาเขามาในทางที่ถูกหรือทางที่ผิด เราพยายามให้ตัวพวกเขา
ครับ
รู้จักตัวเองให้มาก
ครับ
รู้จักรักทุกคน เราสอนน้องไม่เคยอยากจะให้น้องไปในทางที่ผิด
ครับ
แต่อยู่ที่ตัวน้องจะเอาคำสอนเราไปไหมแค่นั้นเองวันนี้เราถือว่าเราทำ
ครับ ครับ
เส้นชัยเส้นหนึ่งให้กับน้องแล้วพี่แม็ก
ครับ
ต่อไปนี้เราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอน้องอีกไหม
ครับ
ถ้าไม่มีโอกาสดีๆ
ครับ
หรือว่าเราไปหาสู่กัน
ครับ
อยากจะบอกน้องๆทุกคนเลยว่าพวกพี่ทุกคนเนี่ย รักพวกเธอเหมือนน้องคนหนึ่งที่อยู่ในสายเลือดเดียวกันโดยการทำมาตั้งแต่ 4-5 เดือนแล้วที่อยู่ร่วมกันมา
ครับ
สุขบ้างทุกข์บ้างมันเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
ขัดแย้งกันบ้างก็มีแต่เราไม่แสดงให้เห็น
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันดีให้เก็บเอาไปใช้ในชีวิตสิ่งไหนที่ไม่ดีไม่ต้องเก็บเอาไปใช้ สติมาปัญญาเกิดรับรองว่ามีปัญหาอะไรโทรหาพี่แม็กโทรหาพี่ให้คำปรึกษาตลอดเวลา ยังไงพวกเราทุกคนมันเป็นพี่เป็นน้องกันหมดแล้วที่นี่
ครับ
ทำด้วยกันสร้างด้วยกัน รับรองว่าต่อไปนี้ขอให้ชีวิตน้องคนนี้แล้วทุกๆคนนะ ที่มาในวันนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปีใหม่มาแล้ว ชีวิตจะเริ่มต้นใหม่แล้ว ให้เริ่มต้นแต่เจอสิ่งที่ดีๆ มองหนทางที่ดีๆเจอแต่คนเมตตาเจอแต่คนมาอุปถัมภ์สิ่งไหนที่มันพูดกันแล้วมันไม่ เข้าใจกันก็ ตั้งสติแล้วก็คิดใหม่ขอให้น้องๆทุกคนเจริญเจริญต่อไปนะครับ
ทีมเบื้องหลังครับนนท์ชัยนันท์ครับที่ดูแลน้องเปิ้ลน้องเกดมาทุกไลน์แล้วก็พี่ต้องตาคุณเต้หลายๆคนนะครับ ก็ อยากบอกว่าไม่ดีใจครับ ที่ได้มาร่วมงานกับน้องๆทุกครั้ง กำลังรู้สึกอบอุ่นนะแต่ว่า
ขอ
วันนี้
พี่ต้องเอางี้ดิพี่ต้องครับขอได้ไหม อยากให้ทุกคนเห็นพี่ต้องตาแบบไม่เป็นไรครับ
เออ
ขอเชิญพี่ต้องครับพี่ต้องตา อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังอาจจะไม่เห็นเบื้องหน้าเยอะแต่พี่ต้องตาจะ support ในเรื่องอื่นๆ
คอสตูม
ดูแลเรื่องอื่นๆครับ
ครับดูแลเสื้อผ้าหน้าผม นะครับ
เก่าเก่าเก่าไม่ขอเก่าแค่นิดเดียว
อันนี้หนึ่งคุณครู
อวยพรให้น้องอวยพรให้น้องถือว่าเป็น
เออ ไม่ต้องร้อง
<laughs>
ก็ เรากี่เดือนแล้วเหรออยู่ด้วยกันมา
5 เดือนกว่า
ถึงไหมห้าห้าหก เออ นั่นแหละ ก็มันเป็นช่วงสั้น ๆ ที่เรา ได้รู้จักกัน
ครับ
คือ เคยติดตามน้องผ่าน TikTok ผ่านอะไรนี้มาตลอด
ครับ
ก็เพิ่งนี่แหละเพิ่งได้มาทำงานร่วมกัน
เหมือนกัน
ก็ รู้สึกเอออบอุ่นแล้วก็มีความสุขที่อยู่กับทีมนี้
ครับ ครับ
อยู่กับเปอร์ <laughs> เอองานมันเกิดแล้วก็ขอให้เปอร์มีความสุขมากๆ ร่างกายแข็งแรง พี่ไม่ลืมหรอก อย่าลืมพี่นะ <laughs> เฮงๆ ปังๆ ขอบคุณครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่หลายๆคน ทำงานแบบใจวิววิว แม้กระทั่งทีมตลกเคยสร้างเสียงหัวเราะก็วันนี้ก็ หาไม่ออกนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าแบบ เราทำงานบนความรู้สึกที่ว่ามันไม่ใช่ความจริง ของ feel ความรู้สึกเรา มันมีความรู้สึกว่ามันเป็นความสุขในวันเกิด แต่ว่า มันบวกกับเรื่องของ เส้นทางมันต้องแยกออก มันก็เลยทำให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบ inner ในการแสดงวันนี้มันออกมาไม่เต็มที่ อันนี้เล่าให้ FC ได้ฟังและเข้าใจ
ครับ
นะครับ มันอาจจะดูฝืนๆนิดนึงเพราะว่าทุกครั้งที่เรามาเราเห็นสองคนแบบ มีภาพน่ารัก มีมุมที่แบบให้แฟนๆได้ยิ้มได้ แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงจะเก็บเรื่องราวดีๆของเปอร์เกตนะครับไว้ในความทรงจำของ FC ทุกคนนะฮะ วันนี้เขาไม่ได้อยู่ในสถานะนั้น แต่ว่า อนาคตเขาคือพี่น้อง คนดูแลกันแบบพี่แบบน้อง นะฮะที่จะคอย พยุง และก็คอยแนะนำคอยดูแลกันไปในอีกในสถานะหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ FC ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้เขาทั้งสองคนครับ เปอร์และเกตครับ วันนี้ Happy Birthday 25 ปีนะครับ ครบรอบของน้องเปอร์น้องเกตของน้องเปอร์นะครับ วันนี้ซึ่ง FC ทุกคนแล้วก็รวมถึงนะฮะน้องนนท์น้องหมูหวาน น้องพอสนะครับ แล้วก็น้องเกรซแล้วก็น้องเจมบอลน้องแต้มสีนะครับศิลปินรับเชิญพร้อมด้วยน้องโก้ธวัชชัยนะครับ ด้านหลังเนาะน้องภพภูมิพิพัฒน์น้อง แพรวาพรพิมลนะครับ และแดนเซอร์จากครูใหม่แกะเป้ วันนี้นะครับขอบคุณน้องบิ๊กกี้ศรีนนวลน้องตุ๊บตับไก่ทองด้วยนะครับวันนี้ผมแม็กซ์นัทนีพิธีกรปากหวานเป็นผู้ทำหน้าที่ในการ ดำเนินรายการบนเวทีนะครับในสำหรับห่วงของ Happy Birthday 25 ปีของน้องเปอร์นะครับในสำหรับวันนี้นะครับ